ช่วงที่หนึ่ง แขก วี ไอ พี กับน้ำดื่มสยาม
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังโรงเรียนวัดปทุมคงคาในเขตสัมพันธวงศ์นะครับ วันนี้มีการมอบทุนการศึกษา ให้กับน้องๆนักเรียนที่เขาชนะเลิศในการแข่งขันประกวดแอปพลิเคชันทางคณิตศาสตร์ครับ ซึ่งแน่นอนครับในยุคนี้เป็นยุค ห้าจี แล้วน้องๆนักเรียนที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาจะต้องมีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้น้องๆเขาเติบโตในยุค ห้าจี แน่นอนครับ วันนี้ที่เราเห็น หนึ่ง ใน สาม ของโรงเรียนนี้ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดการแข่งขันแอปพลิเคชันทางคณิตศาสตร์ของ Star Software นะครับ และที่สำคัญครับวันนี้ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆเหล่านี้ก็คือบริษัท เอฟ บี เอส International ของคุณประชาเตชะการุณครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกันครับว่า น้องๆที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ โรงเรียนไหนจะเป็นโรงเรียนที่ได้รับ การชนะเลิศและอันดับ หนึ่ง สอง สาม ติดตามผมมาครับ มาพบกับความเก่งของน้องๆกันครับ ครับท่านผู้ชมครับ และขณะนี้ผมก็อยู่กับคุณประชาเตชะการุณนะครับ ประธานบริหารของบริษัท เอฟ บี เอส International จำกัดนะครับ ผู้ซึ่งวันนี้มามอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่ชนะเลิศการแข่งขันแอปพลิเคชันทางคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือผมนะครับ หัวหน้าฝ่ายการศึกษาของเขตสัมพันธวงศ์ครับ สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับฝ่ายครับ
นี่ครับ
พี่ครับวันนี้ มามอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆอีกแล้วนะครับ การที่น้องๆเขาเนี่ย พัฒนาการศึกษาของเขาโดยการใช้แอปพลิเคชันเนี่ยเข้ามาในการแข่งขันคณิตศาสตร์ หรือไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในโลกยุค ห้าจี เนี่ย แน่นอนครับตอนนี้เทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้น อยากจะให้พี่เนี่ยฝากอะไรกับน้องๆในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาโดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ครับ
คุณฮะ เอ่อก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับ ลูกหลานๆ
ครับ
ที่ได้รับรางวัล ที่ชนะเลิศได้ชนะแต่ละระดับของ ของที่ ได้เข้าไปแข่งขัน อยากจะขอให้นำ ความรู้ความความสามารถที่ เอ่อตัวเองมีจน ชนะในระดับ ที่เป็นการประกวดทุกวันนี้ นำไปพัฒนา นำไปต่อเนื่องนำไปสอน คนอื่น ที่อยู่ในในแวดวงเดียวกันเนี่ย ให้ ให้มีความก้าวหน้ามากขึ้น เพราะทุกวันนี้ ไอ ที เอ่ย เอ ไอ เอ่ยอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก้าวหน้าไปไกลมากแล้ว เราต้องตามให้ทัน
ครับ น้องๆครับ ตามไม่ทันนะครับว่าตอนนี้ เอ ไอ และเทคโนโลยีเข้าไปถึงไหนแล้ว และที่สำคัญครับฝ่ายครับฝ่ายการศึกษานี่นะครับ เหตุผลเลยวัตถุประสงค์เลยในการที่เราเนี่ยเอานวัตกรรมเอา ไอ ที เนี่ยมาพัฒนาน้องๆเนี่ย มีวัตถุประสงค์อย่างไรในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณประชานะคะสำหรับเงินรางวัลสำหรับน้องๆนะคะ ก็เนื่องจากว่าวัตถุประสงค์ของเราอะค่ะ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ ท่านมีนโยบายนะคะ มอบนโยบายว่าให้ทุกเขตค่ะ ห้าสิบ เขตดำเนินการเรื่องการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนานะคะ ในเขตต่างๆ แล้วก็เขตสัมพันธวงศ์ของเราอะค่ะ ก็เลยมีชุดคณะย่อยๆนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือคณะศึกษาและเทคโนโลยีค่ะ ที่ได้คุณดอนนะคะ เข้ามาเป็นคณะกรรมการด้วยอะนะคะในคณะของเราอะค่ะ ก็มีการคุยกันว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้เด็กในพื้นที่ของเขตสัมพันธวงศ์เล็กๆ ให้มันแจ๋ว ซึ่งดังนั้นนะคะก็เลยคำว่าเทคโนโลยีกับคำว่า นักเรียนนะคะ หรือการศึกษาก็เลยจบกันที่เรื่องของการเอาแอปพลิเคชันที่ทางคุณดอนนำมาใช้ค่ะ ให้กับน้องๆได้เรียนและได้สนุกร่วมกันไป โดยใช้แอปพลิเคชันในการเรียน แล้วก็ทำให้เขาเกิดการสนใจ แล้วก็เกิดเป็นผลชนะในวันนี้นะคะ ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าน้องๆโรงเรียนไหนในระหว่าง สาม โรงเรียนคือโรงเรียนวัดปทุมคงคา โรงเรียนวัดสัมพันธวงศ์และโรงเรียนวัดจักรวรรดิใครจะได้ที่ หนึ่ง สอง และ สาม ติดตามมาครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศผลการแข่งขันคณิตศาสตร์ทางแอปพลิเคชันของ Star Software เราจะเริ่มประกาศตั้งแต่ลำดับที่สามก่อนนะครับ ลำดับที่สาม ได้แก่ โรงเรียนวัดจักรวรรดิครับ ลำดับที่สอง ตอนนี้กำลังลุ้นลำดับที่หนึ่งใช่ไหมครับ ลำดับที่สองได้แก่ โรงเรียนวัดสัมพันธวงศ์ และลำดับที่หนึ่ง ได้แก่ โรงเรียนวัดปทุมคงคาครับ
ครับท่านผู้ชมครับและที่อยู่ข้างๆผมนะครับนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งจากการประกวดการแข่งขันคณิตศาสตร์ผ่านทางแอปพลิเคชันของ Star Software นะครับ นี่แหละครับมาจากโรงเรียนวัดปทุมคงคาสวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือน้องๆที่เขาชนะเลิศในระดับชั้น ป หก นะครับ คุณครูครับในฐานะที่เป็นผมใช้คำว่า Head Coach แล้วกันในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยนะครับ
<laughs> ครับผม
คุณครูมีแท็กติกยังไงในการที่ให้น้องๆเนี่ยเขาประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันของ Star Software ครับ
อ๋อครับคือขั้นแรกก็คืออ่าสร้างแรงจูงใจแรงบันดาลใจนะครับโดยการส่งไปทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งเป็นเป็นไลน์กลุ่มประจำชั้นนะครับให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมด้วยคือนอกจากครูกระตุ้นผู้ปกครองก็ช่วยกระตุ้นแล้วก็มีการมอบรางวัลเกียรติบัตรประจำเดือนแล้วก็มีเงินรางวัลประจำเดือนให้กับนักเรียนเพื่อเสริมแรงจูงใจให้เขาได้เข้าไปทำ อ่าแอปพลิเคชันตรงนี้ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่า ไม่ใช่แค่คุณครูและนักเรียนนะครับกุศโลบายของคุณครูก็คือให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในการดูแอปพลิเคชันด้วยกัน
ใช่ครับ
ดีกว่าให้เด็กไปเล่นเกม
ใช่ครับอ่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยใช่ครับ
นะครับ ครับ อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างเรามาดูแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วชอบไหม
ชอบครับ
ปกติเนี่ยเด็กกับวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย มักจะไม่ค่อยถูกกัน ทำไมเรามีวิธีการอย่างไรถึง เอาชนะ คณิตศาสตร์ครั้งนี้ได้
ก็คอยมีพ่อแม่กระตุ้นให้ทำอยู่ทุกวันก็เลยทำมาได้
นี่คือแรงจูงใจจากคุณพ่อคุณแม่นะครับซึ่ง แอปพลิเคชันคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่ที่โรงเรียน
ใช่ครับ
จะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนถ้าน้องเขามีมือถือหรือมีเครื่อง พี ซี นะครับเขาสามารถเรียนคณิตศาสตร์ได้ด้วยตัวเอง
ครับ
สุดท้ายเลยให้คุณครูฝากกับน้องๆโรงเรียนไหนก็ได้เขาคิดว่าเป็นลูกหลานของเรา
ครับผม ครับ
ในเรื่องของการเรียนการสอน
ครับผมถ้าถ้าเราอยากเก่งคณิตศาสตร์นะครับก็ต้องหมั่นฝึกฝนนะครับฝึกวันละนิดวันละหน่อยนะครับก็จะได้เก่งแล้วก็มีความสามารถไปต่อยอดในการเรียนในอนาคตได้ครับขอบคุณครับ
ครับฝ่ายครับผมอยากจะให้ฝ่าย ฝากอะไรถึงน้องๆในเรื่องของการเรียนการสอนในยุค ห้าจี ครับ
ค่ะก็สำหรับทุกวันนี้นะคะการศึกษาในยุค ห้าจี ของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเทคโนโลยีมามีบทบาทในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมากก็อยากให้น้องๆค่ะนำเทคโนโลยีมาปรับและประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานหรือเรื่องการเรียนนะคะก็อยากให้น้องๆค่ะนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมเลือกใช้ให้เป็นค่ะ
ถ้าน้องๆประยุกต์ใช้เป็นก็จะเหมือนกับวันนี้น้องๆที่เขา เอาชนะแอปพลิเคชันทางคณิตศาสตร์ได้แล้วเขาได้รับรางวัลที่ หนึ่ง สอง และสามนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่เราจะผลักดันมัน
ใช่เลยค่ะ
เลิกบุหรี่ดีต่อใจ รายการดี มีสาระ สร้างสรรค์สังคม
แล้วพบกับเราสองคนได้ทุกวันเสาร์เวลาดี หกนาฬิกาสามสิบนาทีเปิดช่อง ห้า กด ห้า แล้วพบกับเราสองคนได้เป็นปีที่เจ็ด
แล้วพบกับเราสองคนได้เป็นปีที่เจ็ด
ช่วงที่สอง สุขภาพดีที่โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้เรามาพบหมอโรคไตท่านหนึ่ง ชื่อว่าอาจารย์หมอสุธีระทองประภัย อาจารย์สุธีระทักทายท่านประชาชนที่บ้านเลยค่ะ สวัสดีเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
อาจารย์ อาจารย์เก่งโรคอะไร
ก็
เชี่ยวชาญชำนาญ
เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของโรคไตเป็นหลักครับผม แต่ว่าก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเรื่องของศาสตร์ของแพทย์จีนโดยเฉพาะเรื่องของการฝังเข็มครับผม
อ๋อฝังเข็มอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังซิว่าหลักการมันเป็นยังไง และมันมาใช้ประโยชน์กับโรคอะไรได้บ้าง ตามที่อาจารย์มีความรู้มีประสบการณ์เชิญค่ะ
ครับผมครับ การฝังเข็มก็คือเป็นการใช้เข็มนะครับผมฝังเข้าไปตรงอวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับผมเพื่อที่จะไปกระตุ้นตามจุดที่เราเชื่อว่าจะช่วยปรับเรื่องของสมดุลของร่างกายในการจะกระตุ้นชี่หรือเลือดทำให้
อืม
อวัยวะหรือว่าความผิดปกติในร่างกายนั้นกลับเข้าสู่สมดุลครับผมหลักๆก็คือมีหลายโรคที่เราสามารถรักษาด้วยเรื่องของศาสตร์ของแพทย์จีนในการฝังเข็มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปรับสมดุลเรื่องของ เรื่องของระบบประสาทนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของ การเกิดเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับผม
โอ้ค่ะ
หรือว่าการเรื่องของการอาการเจ็บปวดต่างๆเขาสามารถรักษาเรื่องของหลังจากที่เกิดโรคแล้วหรือว่าเป็นศาสตร์เรื่องของการป้องกันโรคก็ได้เช่นกันครับผมปกติเราก็จะมีการประเมินเรื่องของลักษณะของอาการโรคของคนไข้ก่อนนะครับผมว่า
ค่ะค่ะ ประเมินคนไข้ ค่ะ มองที่นู่นเลยค่ะ
คนไข้นั้นมีปัญหาเกี่ยวกับโรคอะไรแล้วก็ต้องการปรึกษาหรือว่ารับการรักษาในในในด้านไหนนะครับผมก็จะมีการ
ค่ะ ค่ะ
ประเมินโรคแล้วก็ประเมินเรื่องของคนไข้ลักษณะร่วมด้วยนะครับในการในการฝังเข็มของเราเราก็จะเป็นการ รักษาแล้วก็เป็นการประเมินผลการรักษาควบคู่กันไปด้วยครับผม
ค่ะ ฝังทีหนึ่งกี่นาทีอาจารย์คะ
ครั้งหนึ่งก็ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีครับผม
เจ็บไหม
นิดหน่อยครับผมจะบอกว่าไม่เจ็บเลยก็ไม่ได้ครับผม
ฝังทีหนึ่งใช้เข็มวางไปกี่อัน
ขึ้นอยู่กับอาการของโรคแล้วก็ตำแหน่งของโรคด้วยครับผมคือบางทีก็อาจจะใช้อยู่แค่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดเข็มถึงยี่สิบเข็มก็แล้วแล้วแต่ลักษณะของโรคแล้วก็โรคแต่ละชนิดก็ใช้เข็มในการรักษา
เจ็ด เจ็ดถึงยี่สิบโอเคประมาณ
ในแต่ละตำแหน่งแตกต่างกันครับผม
แตกต่างกัน คนไข้พอใจไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะพอใจอยู่ครับผมเพราะว่าบางส่วนเขาไม่ต้องการที่จะรับการรักษาด้วยการใช้ยาเพราะว่าอย่างที่ทราบกันเพราะว่ายาก็จะมีผลต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายเพราะฉะนั้นการลดการใช้ยาหรือการรักษาด้วยการฝังเข็มก็จะเป็นอีกวิธีการรักษาหนึ่งที่ที่พอที่จะช่วยได้ครับอาจารย์
ยาแรง อวัยวะทั่วไป ค่ะ นั่นทางโรคทางสมองอาจารย์มีประสบการณ์เรียนรู้เรื่องโรคอะไรอีกหรือภาวะอะไรอีกคะ
ครับผมก็ที่ฮิตกันในปัจจุบันก็คือเรื่องของ
ค่ะ
การบุหรี่ครับผมครับบุหรี่ก็พอที่จะช่วยการฝังเข็มก็จะช่วยลดเรื่องของการเลิกบุหรี่ได้เช่นกันครับอาจารย์เพราะว่าตัวบุหรี่เองเนี่ยอย่างที่ทราบกันเพราะว่าบุหรี่เนี่ยมันจะมีผล
อ่าพอดีเลยค่ะ
สารต่างๆในบุหรี่จะมีผลทั้งเรื่องของระบบทางเดินหายใจแล้วก็เรื่องของสารสื่อประสาทในสมองเพราะฉะนั้นการฝังเข็มเนี่ยเขาเชื่อว่ามันจะไปกระตุ้นทำให้การปรับสมดุลของสารสื่อประสาทในสมองแล้วก็ไปกระตุ้นมีจุดที่เราเรียกว่าจุดที่จะช่วยทำให้บำรุงเรื่องของปอดเพราะว่าในในคนจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าปอดเป็นอวัยวะที่มีการมีความสำคัญเพราะว่ามันจะช่วยในการกระจายชี่แล้วก็เลือด
ค่ะ อืมอืม
ทำให้มันเหมือนเป็นต้นไม้ของร่างกายที่จะทำให้มีการสูบฉีดหรือไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นการฝังเข็มไปยังจุดที่เป็นบำรุงปอดแล้วก็จุดที่จะไปกระตุ้นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ความอยาก
ค่ะ
จะช่วยทำให้สามารถลดบุหรี่หรือว่าสามารถเลิกบุหรี่ได้เช่นกันครับอาจารย์
ถามชัดๆเลย ฝังแล้วสูบบุหรี่น้อยลง
ปกติเราก็จะควบคู่ไปกับการเรียกว่าเป็นวิธีการบำบัดของการเลิกบุหรี่นะครับอาจารย์เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเราต้องพยายามให้คนไข้หนึ่งก็คือพยายามหาแรงจูงใจก่อนว่าเอ๊ะทำไมเราถึงจะต้องเลิกบุหรี่สมมติอย่างเช่นอยากจะให้รางวัลกับตัวเองหรือกับครอบครัวอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการกำหนดวันว่าโอเคฉันจะเลิกบุหรี่ละแล้วหลังจากนั้นก็จะบอกคนรอบๆตัวว่าโอเค้ฉันจะเลิกบุหรี่แล้วนะแล้วก็พยายามให้คนอื่นให้อยากอยากอย่างเช่นเราอยากได้กำลังใจให้คนอื่นได้กำลังใจแล้วรับรู้ว่าเราอ่ะจะเลิกบุหรี่จริงจังเพราะฉะนั้น
ค่ะ ได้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  ค่ะ ใช่ อืม อืม ค่ะ โอ้ โอ ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามอยู่ในสิ่งแวดล้อมหรืออุปกรณ์อะไรที่เราเคยสูบหรือเราเคยจับหรือเขาเห็นแล้วก็พยายามละทิ้งให้หมดนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็จะมาเริ่มสู่กระบวนการว่าเราจะเลิกบุหรี่ละก็คือหนึ่งเราอาจจะมีการใช้เรื่องของยาร่วมด้วยนะครับอาจารย์ก็ปัจจุบันเราก็จะมียาที่สามารถช่วยลดเรื่องของอาการอยากบุหรี่หรือว่าเราเรียกว่าเป็นนิโคตินทดแทนก็ได้เช่นกันนะครับอาจารย์แล้วก็มาควบคู่กับการฝังเข็มช่วงด้วยเพราะว่าเวลาที่เราเลิกบุหรี่เนี่ยเราก็จะพบว่าตัวบุหรี่เองอ่ะเวลาที่ในสมมติเวลาเราบุหรี่เนี่ยเวลาเราสูบเข้าไปในร่างกายเนี่ยเราก็จะพบว่าตัวบุหรี่เองอ่ะมันจะไปกระตุ้นสมองทำให้เกิด
ค่ะ โอ้
เราเรียกว่าเป็นการสารสื่อประสาทที่กระตุ้นทำให้มีความ
อืม สุขนะเขาสุข
พอใจความความสุขเรียกว่าโดปามีนนะครับอาจารย์เพราะว่า
อืมค่ะค่ะค่ะ
พอเราไม่ได้สูบปุ๊บโดปามีนมันก็ต่ำลงทำให้ความรู้สึกพึงพอใจเราน้อยไปนั้นเราก็ต้องการขวนขวายในการที่จะสูบบุหรี่เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นอพอไม่ได้สูบมันก็จะเริ่มมีการกระวนกระวายเพราะฉะนั้น
ไม่มี ค่ะ ค่ะ
ในจุดของแพทย์จีนเองแหละเราก็จะมีจุดที่เราเรียกว่าเป็นการฝังเข็มเพื่อที่จะลดความกระวนกระวายแล้วก็ปรับเรื่องของ รสชาติของของของตัวบุหรี่ที่สูบเข้าไปเพราะมันจะมีจุดที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของรสชาติบุหรี่ที่ปกติแล้วสูบไปปุ๊บก็จะมีความรสชาติหอมหวานก็จะทำให้เกิดรสชาติในการเปลี่ยนแปลงไปก็ทำให้เกิดมีการเลิกบุหรี่ได้แล้วก็ยังสามารถมีจุดที่จะกระตุ้นทำให้ตัวปอดเนี่ยมันมีการบำรุงปอดได้ด้วยนะครับผม
ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เลิกบุหรี่ดีต่อใจ รายการดีมีสาระสร้างสรรค์สังคม
แล้วพบกับเราสองคนได้ทุกวันเสาร์เวลาดี หกนาฬิกาสามสิบนาทีเปิดช่อง ห้า กด ห้า แล้วพบกับเราสองคนได้เป็นปีที่เจ็ด
แล้วพบกับเราสองคนได้เป็นปีที่เจ็ด
ช่วงที่สาม Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ครับท่านผู้ชมครับเห็นผมแต่งชุดแบบนี้เห็นป้ายแบบข้างบนนี้แน่นอนครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังเยาวราชครับ ไชน่าทาวน์ของเมืองไทยในเขตสัมพันธวงศ์ครับ แน่นอนครับพิพิธภัณฑ์นี้จะอยู่ที่ไหนในเขตสัมพันธวงศ์ครับ ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ที่ยืนอยู่ข้างๆผมนะครับหัวหน้าฝ่ายการศึกษาของเขตสัมพันธวงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาท่องเที่ยวย้อนรอยประวัติศาสตร์ในเขตสัมพันธวงศ์ที่ไหนกันครับ
ค่ะสำหรับแหล่งเรียนรู้ในสังกัดสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ของเรานะคะ เนื่องจากเราเป็นวัฒนธรรมจีน มีเรื่องของชาวจีนเป็นจำนวนมาก ในวันนี้ค่ะ เราจะมาพิพิธภัณฑ์หนึ่งที่ที่อยู่ในตึกนะคะ ชั้นสองที่อายุถึงร้อยปีค่ะ แต่จะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ
ตามผมไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปทุมคงคานะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะต้าเจียห่าวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ซึ่งอยู่บนชั้นสองของโรงเรียนวัดปทุมคงคาเขตสัมพันธวงศ์นะคะ ถ้าท่านใดสนใจชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ตรงนี้เราจะมีเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาชื่นชมนะคะ แล้วก็มาเที่ยวชมประวัติท้องถิ่นของเราได้นะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ติดต่อให้นะครับของทางโรงเรียนนะครับวันนี้ผอ.มีน้องๆมาเป็นไกด์นำเที่ยวด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เรามีมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ที่จะพานำชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่าบนชั้นสองของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ที่โรงเรียนวัดปทุมคงคามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
大家好，祝大家新正如意，恭喜发财。
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือจุดที่หนึ่งนะครับน้องฟ้าใสจะแนะนำว่าเมื่อมาถึงจุดที่หนึ่งแล้วต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดปทุมคงคา เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ในย่านเยาวราช วันนี้จะพามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนของเราค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวพาไปยังจุดต่างๆนะ ครับตอนนี้ก็เป็นจุดที่สองนะครับซึ่งเดี๋ยวน้องดาจะพาไปชมว่าจุดที่สองนี้มีอะไรมาน่าเที่ยวชมบ้างอ่ะจุดที่สองมีอะไรคะ
ในส่วนนี้เรามารู้จักศาลเจ้ากันนะคะ ศาลเจ้าแม่กวนอิมเทียนฟ้า เป็นศาลที่มีผู้คนสักการะกันเป็นหมู่มาก ในวันสำคัญ เช่น งานเจ วันตรุษจีน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ท่านทรงเสด็จมาสักการะในการเปิดพิธีตรุษจีนของในทุกปี เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พระองค์ท่าน และชาวไทยเชื้อสายจีน 泰京天华慈善医院及观音堂，一九零三年，六位华侨创办了泰国首家中医医院，取名天华医院，旨在救死扶伤、慈善为先，为民众提供免费医疗。医院深受泰国皇室赞赏，先后有多位皇室成员接连参观。如今观音堂香火鼎盛，是民众节日参拜的重要场所。医院历经百年风雨，真正践行了慈善为先的宗旨，也是中泰友好的历史见证。
ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันจุดที่สามครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นจุดที่สามนะครับผมอยู่กับน้องไซมอน พาท่านผู้ชมเที่ยวอะไรบ้างครับในจุดที่สาม
ส่วนของเยาวราช สำเพ็งต่อเนื่องมาถึงทรงวาด เป็นชุมชนชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนขนาดใหญ่ แต่เมืองไทยเราอยู่รวมกันได้ทุกศาสนา จึงมีศาสนสถานทั้งศาลเจ้ามัสยิดและวัดอยู่ในย่านเดียวกันได้เสมอๆ อาคารผลไม้ เป็นชื่อเรียกกันตามลวดลายปูนปั้นรูปเถา ดอกไม้และผลไม้ประดับบนตึก เป็นอาคารที่สวยที่สุดบนถนนทรงวาด ซานพังเทาว่าง ชูเต๋อเย่าหัวลี่ ซานพิงเจีย ทรงหวาชื่อหัวเหรินจู้จีตี้ จงไท่เชิงหัวจีซิ่งหยาง有所出别，有中国寺庙、泰国寺庙及清真寺，九建友好融合，也有特色建筑水果大楼，因建筑上装饰藤蔓、花卉及水果图案而得名，是该街区亮丽的风景线。
เดี๋ยวเราไปจุดที่สี่กันครับ ครับและสำหรับจุดที่สี่นะครับอยู่กับน้องวันค่ะน้องวันพาเที่ยวเลยค่ะ
ตลาดน้อย เป็นย่านชุมชนที่เกิดจากการขยายตัวของสำเพ็ง แต่ชาวจีนนิยมเรียกว่าตลาดเกี๊ยะ ตลาดน้อยเป็นย่านเก่าที่มีการผสมผสานระหว่างผู้คนหลากกลุ่มชาติพันธุ์และศาสนา ตลาดน้อยเป็นทั้งแหล่งโรงงานน้ำแข็ง ห้องเย็น และบรรดาโรงงานเล็กๆน้อยๆอีกมากมาย จึงเป็นแหล่งที่ชาวจีนอพยพเข้ามาขายแรงงาน บ้างก็เก็บเศษเหล็กจากโรงงานเหล่านี้มาขาย ต่อมากุลีจีนเหล่านี้สามารถเก็บหอมรอมริบจนขยับฐานะเป็นเถ้าแก่ และสร้างให้ตลาดน้อยมีชื่อเสียง เป็นแหล่งซื้อขายเครื่องเหล็ก อะไหล่ต่างๆ ในนามของอะไหล่เซียงกง ที่เรียกตามชื่อของศาลเจ้าเซียงกง 小市场是曼谷早期码头，也是第一个外来移民登陆的码头，包括当地华人先辈。这里是早期华人居住地，包括很多工厂商铺，众多华人来此谋生，逐渐定居下来，是สัมพันธวังชู早期商业及贸易发展的缩影。
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือประวัติของอะไหล่เซียงกงที่เรารู้จักกันมานาน วันนี้ผมก็เพิ่งทราบประวัติจากนวันนี่แหละครับว่าอะไหล่เซียงกงนั้นมีต้นกำเนิดมาจากอะไรครับเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันครับ ครับสำหรับจุดที่ห้านะครับเราก็ยังอยู่กับน้องฟ้าใสครับอ้าวมีอะไรจะพาท่านผู้ชมเที่ยวคะ
สะพานหัน คนจีนเรียกสำเพ็งเซียมึ้ง เป็นสะพานข้ามคลองโอ่งอ่าง เป็นประตูเชื่อมต่อระหว่างเขตพระบรมมหาราชวังกับชุมชนค้าขายชาวจีน จะเป็นไม้แผ่นเดียวพาดข้ามคลอง ปลายข้างหนึ่งตรึงแน่นกับที่ ส่วนอีกข้างจะไม่ตอกติด จะผันไปมาได้เพื่อให้เรือแล่นผ่านได้ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ ห้า ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้เป็นแบบคล้ายกับสะพานเวคคิโอในประเทศอิตาลี คือเป็นสะพานไม้โค้งกว้าง สองฟากของสะพานมีห้องแถวเล็กๆให้เช่าขายของ ส่วนตรงกลางเป็นทางเดินสำหรับตัวสะพาน ปัจจุบันได้สร้างขึ้นใหม่แทนของเก่าที่ชำรุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า 转桥，中国人称为顶桥，是瓮塘运河的一座桥梁，它是连接大皇宫区域与中国城商业区的纽带，一边固定一边转动，以方便船只通过的木质桥梁。拉玛五世时期，它改造成类似中国的廊桥，上面有铺面，中间是走廊，现在已经被一九五零年新建的桥替代。
และนี่ก็คือที่มาของสะพานหันนะครับแหล่งการค้าที่โด่งดังในอดีตจนถึงปัจจุบันครับเดี๋ยวเราไปจุดถัดไปกันครับ ครับและ จุดสุดท้ายนะครับผมอยู่กับน้องปามี่ พาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ห้องไฮไลท์จะมีร้านทอง ร้านโชห่วย ร้านข้าวสาร และร้านขายยา ในอดีตซึ่งไม่มีในปัจจุบันได้นำมาทำการจัดแสดงให้คนรุ่นหลัง ได้ชมกันว่าในสมัยก่อนได้มีร้านที่มีชื่อเสียงได้หายไปในปัจจุบันนี้ 这边是早期典型的商店，分别是金店、杂货店、米店、药店。随着时代更迭，目前已经改店升级，陈列出来供大家参观，一起了解唐人街早期的商业形态。
ครับท่านผู้ชมครับและวันนี้เราก็มาเที่ยวครบทุกจุดในพิพิธภัณฑ์ที่โรงเรียนวัดปทุมคงคานะครับหากท่านผู้ชมดูแล้วอยากที่จะมาเที่ยวติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับติดต่อเข้ามาที่โรงเรียนแล้วจะมีคุณครูนำเที่ยวพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลัง หากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าและธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป